อย่าโยกนะ
ฮ่าเจ็บกูกูคิดพ่อลูกกูซ้ำนี่เด้
บีบแม่นบ่ บีบปากบีบดังกิน
บีบดัง ข้าฉันถามว่าบีบดังขี่รถเลาะ
แซ่บบ่ละแซ่บบ่แซ่บบ่ อะแซ่
อีแพ้ก็ได้
พี่เอามากินยาอยู่รอผ้านี่ผิ
บแซ่บแซ่บ
ตายแล้วกู
ที่แท้ก็ได้อันนั้น
มากินยาอยู่รอผ่านนี่
อะแซ่บแซ่บแซ่บนั่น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 เขย่าขวดเขย่าขวดยายน้อยเขย่า
มาเบิ้งรถ
มาเบิ่งรถจะ
ขวด
ล่า
กิน
นั่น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 
ล่า กูว่ากู
เดี๋ยว
นั่นนั่น
คิดฮอดลูกกูเด้
จะทิ้งจะทิ้ง
นั่นนั่นนั่นเพิ่งพูดพูดพูดบักลาเอาเอาเอา
เอายาให้กินเลย ล่าล่า
แซ่บ แซ่บ
แน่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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 
เดี๋ยวยายสิตอน
นั่นยายกบเก่งบ่
อ่าเก่ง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 แต่ว่าอ่ะอ่ำเบ
อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะกินน้ำกิน อืม
ย
บักลาคือเก่งแถววะ
เบ ย
กินน้ำกินน้ำ
เอาอีกอยู่บ่เรานะยานะ
เบ ยลูกไผว่าคุณนะ
บ่แล้ว
วายเจ็บเอ้ยจะตึง
อุ้ยแซ่บแซ่
มีสาม
จะ
บแซ่บตบมือไว้ตบมือตบมือ
ขวดอ่ะ
ตึงจะตึง
อืม
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือแปะๆเร็ว
เอาพอละ
ถ้ามันเป็นมันแหงนะ